이상하게도 요즘엔 그냥 쉬운 게 좋아. 하긴 그래도
Hi ค่ะ อยู่กับ Pia Beauty Makeup อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาแบบผมยุ่งๆแบบอันนี้ตั้งใจนะคะ วันนี้ป๊อปก็จะพยายามมาเป็นลุคเกาหลีแล้วกันแบบละมุนผสมกับเปรี้ยวซ่านะคะ จะได้แบบโดดเด่นในการไปคอนโอปป้าของเรานี่แหละ ซึ่งวันนี้นะคะป๊อปก็เลยเลือกใช้ของที่ราคาไม่สูงมากแล้วกัน น้องๆนักเรียนเนี่ยจะได้หาซื้อตามกันได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะจะเริ่มจาก cushion นี่เลยค่ะ cushion มาในรูปแบบซองแบบนี้นะคะ ก็ถูกและดีอีกเช่นเคย อันนี้เนี่ยราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีด้วยนะ เดี๋ยวนี้ของราคาไม่แพงก็คุณภาพดีเยอะแยะไปนะ NAMI Makeup Pro CC Ready Cushion นั่นเอง ของ NAMI นะคะ เจ้าเดิมก็เป็นแบรนด์ที่ป๊อปหยิบมาใช้ทำ Howto บ่อยเหมือนกันนะ คือของเขาดีจริง ตัวนี้เป็น CC Cushion ที่แบบเนียนใสไม่งอพัฟนะคะ ก็คือสูตรพิเศษช่วยปรับผิวให้ดูเรียบเนียนแม้เราไม่ใช้พัฟ ผิวจะดู bright ขึ้นเปล่งประกายขึ้น แล้วก็ออร่าทันทีที่ทาเลย เขาคุมมันแถมกันน้ำด้วยนะคะ มี SPF 35 ด้วย PA บวกบวก เหมาะกับการไปดูคอนโอป้ามากๆเลยค่ะ ผมขนได้ดีเลยอะเดี๋ยวจะลองทาให้ดูก่อนครึ่งหน้านะ ค่อนข้างกลมกลืนกับสีผิวนะคะ เดี๋ยวทาแรกๆมันอาจจะดูสว่างนิดนึง พอสักพักนึงเนี่ย มันจะแบบกลืนกับสีผิวมากขึ้น ทำให้ผิวดูสว่างฉ่ำวาวแบบสไตล์เกาหลีอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วอ่ะไม่น่าเชื่อว่ามันจะกริบมากแล้วมันก็วาวมาก เฮ้ยมันดูแบบฉ่ำมากจริงๆ คือป๊อปชอบนะ จะใช้วิธีแบบ tap ลงไปก็ได้นะคะ
겨우 스무고개 넘어 기쁨도 잠시 어머 아프니까 웬 정신이를 지은아 오빠는 말야 지금 막 서른인데 나는 절대로 아니야. 근데 막 어른이 돼 아직도 한참 멀었는데
เสร็จแล้วนะคะ ผิวแบบมีความ dewy เกาหลีนะ you ชอบอ่ะ เขาบอกว่าเบอร์ไหนก็สามารถใช้ได้นะคะ คือใช้ได้กับทุกเฉดสีผิวเลย แล้วก็ไม่เทาไม่เป็นคราบราคานะคะ เป็นมิตรมากรู้สึกอันนี้ป๊อปซื้อมา 49 บาทเท่านั้น สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นใกล้บ้านคุณเลย จริงๆ น่าจะแบบมีเกือบทุกเซเว่นเลยนะป๊อปว่า โอเค งานผิวเกาหลีเราแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ป๊อปจะมาแต่งส่วนอื่นๆกันต่อเลยนะ ป๊อปจะใช้แป้งฝุ่นนะคะที่บางเบานิดนึงเพราะว่าเราหน้าเราโอเคแล้ว ป๊อปจะใช้ตัวนี้นะคะของ SHISEIDO Baby Powder Press ลงบริเวณหน้าผาก สันจมูกข้างจมูกเรา ทาแป้งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็มาถึงแก้มกันบ้างค่ะ ป๊อปก็จะใช้ลิปสติกนะ ป๊อปจะเลือกใช้ลิปสติกของ MYCA เบอร์ 19 นะคะ เป็นสีแบบส้มๆหน่อย ชอบ packaging เขามันน่ารักมาก อันเล็กๆ เอาไว้พกแบบใส่กระเป๋าไปคอนอย่างเงี้ยได้เลย จิ้มๆไป เลย ก็จะเป็นสีแบบส้มอมชมพูแบบนี้นะคะ ก็อีกข้างหนึ่งกันเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แก้มที่เป็นแบบส้มชมพูแบบนี้นะคะ ก็อยู่ในบริเวณนี้นะ ต่อไปนะคะก็มาถึงขั้นตอนการเขียนคิ้วกันบ้าง ป๊อปจะใช้ของ COSLUXE นะคะ ตัวนี้เขาจะมี 3 หัวก็ ใช้ถนัดดี เขียนในลักษณะแบบตรงๆนะ แล้วก็ใช้ด้านที่แบบเป็นฝุ่นเบลนมันเข้าไป เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ก็คือป๊อปต่อขนตามาสักพักแล้วแหละ วันนี้ก็เลยจะไม่ปัดให้ดูนะ แต่ว่าก็เอามาสคาร่ามาแนะนำกันนะคะ จะมี2ตัวที่ป๊อปคิดว่ามันค่อนข้างจะ กันน้ำอยู่ทนแล้วก็ขนยาวมากๆเลยนะคะ อันตัวแรกเป็น L'Oreal Luminous Superstar Waterproof Hydro Fudge สักอย่างเนี่ยแหละ คือเขาจะมี2หัว มีแบบสีขาวและสีดำ คือปัดสีขาวก่อนแล้วเดี๋ยวปัดสีดำทับ อันนี้จะไม่มีขายในเมืองไทยนะคะ อาจจะต้อง pre-order ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น Labomi Killing Fix Mascara ตัวนี้เคยอยู่ใน Favorite ของป๊อปเหมือนกัน เขาจะขนยาวแต่ไม่หนามาก ติดทนเหมือนกัน ตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ แต่วันนี้จะใช้ตัวนี้ให้ดูละกันเป็นการรีวิวไปเลย ตอนแรกต้องทาสีขาวก่อนให้มันยาว รอให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็ปัดสีดำทับ ก็จะเป็นเบอร์2ในการปัดนะจ๊ะ ได้แล้วนะ เสร็จแล้วนะสำหรับขนตาล่างของเรา ฟรุ้งฟริ้งมากๆเลย วันนี้นะคะป๊อปจะใช้ อายแชโดว์ของ Supermom ละกัน ถามว่ามันก็ราคาไม่ได้ถูกมาก แต่ ถ้าเทียบกับปริมาณที่ได้แล้วจัดว่าคุ้ม เดี๋ยวไว้มารีวิวทีหลังละกัน วันนี้ค่ะขอใช้สีส้มส้ม ส้มนี้ ปัดบริเวณหางตานี่เห็นปะ และข้างล่างนะคะ หลายคนอาจจะแบบน้องๆอาจจะยังไม่เคย ยังแบบใช้ไม่ถนัดอะไรเงี้ย คือจริงๆเราเริ่มจากสีที่มันไม่ฉูดฉาดมากอย่างน้ำตาลส้มอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่นะคะป๊อปก็ใช้อายแชโดว์ของ Achita แต่งข้างนี้แล้วนะคะ ก็เหลืออีกข้างหนึ่งนะป๊อปจะ เติมแถบ ตรงกลางตาแบบนี้นะคะ มันก็จะวาว
겁내지 마. 너무 아름다워서
มาต่อกันที่ liner นะคะป๊อปใช้ของ NARS ตัวนี้มันอาจจะราคาสูงนิดนึงนะคะใครที่อยากจะได้ของดีแต่แบบไม่แพงมากป๊อปก็แนะนำ Eclipse ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนี้มันหมดเนี่ยป๊อปก็เลยต้องหยิบอันนี้ขึ้นมาใช้แทนนะ เขียนตาทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะต่อไปค่ะป๊อปก็จะใช้ไฮไลท์นะคะเพื่อเพิ่มความวาวความพุ่งให้กับหน้าเรานั่นเองป๊อปจะใช้ Makeup Obsession นะคะซื้อใน Eve and Boy ตัวนี้จะเป็นสี Moon ใช้กับแปรง Supermom อันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้ผิวที่วาวขึ้นแล้ว ต่อไปนะคะ contour ป๊อปจะไม่ลง contour เยอะคือใจจริงอ่ะไม่อยากจะใช้ contour เลยด้วยซ้ำแต่ว่าจะใช้นิดนึงกันของ Golden Rose นะคะจะใช้บ่อยมากเลยอันนี้สี Terracotta Powder 09 อย่างเงี้ย เบาๆไม่แบบไม่ได้อยากหน้าพุ่งมาก แล้วก็ไล่ด่างนิดหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะ นะคะต่อไปลิปสติกที่เลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นของ MYCA นะอันเล็กน่ารักจุ๋มจิ๋มแบบนี้พกง่ายป๊อปใช้เบอร์ 19 อีกเหมือนกันที่ทาตรงแก้มนะคะคือจริงๆที่เลือกใช้ลิป matte เนี่ยเพราะว่า มันติดทนนานแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องเติมบ่อยๆนะแบบในงานคอนอะไรเงี้ยเขาก็โอเคนะสีแบบ แน่นติดทนแล้วก็บางเบา แบบนี้แล้วเราก็ใช้นิ้ว กับชูนิ้วกลางนิ้วก้อยเอ้ยนิ้วนาง blend นะคะ blend เบาๆแบบนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ป๊อปจะใช้เจ้าเครื่องทำลอนมาม่าอันนี้ซื้อตามตลาดนัดซึ่งมันจะค่อนข้างร้อนช้านิดนึงนะคะใครที่อยากจะให้มันใช้สะดวกร้อนเร็วเนี่ยก็อาจจะซื้อของแพงขึ้นมาหน่อยแต่ด้วยความที่เราใช้ลอนมาม่าไม่บ่อยก็เลยซื้อของถูกนะด้วยความขี้งกของเราแล้ววิธีการใช้นะคะก็คือจะหนีบอย่างนี้รอสักพักนึงให้มันหยิกนะคะแล้วก็เลื่อนออกมาไปเรื่อยๆทั้งหัวเลยเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะขอไปทำผมก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้ก็ป๊อปทำลอนมาม่าแล้วก็รวบผมขึ้นไปนะคะมันก็จะดูยุ่งๆนิดนึงอันนี้คือตั้งใจใครที่แบบอยากได้ผิว dewy แบบป๊อปนะคะก็สามารถไปตำได้ที่เซเว่นเลยส่วนคลิปหน้านะคะอยากจะให้ป๊อปมาทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะสำหรับลุคนี้นะคะก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆใครที่แบบยังไม่ค่อยชอบก็เอาไปปรับใช้ดูได้ละกันยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
어렸어 모든 게 어려워. 잔소리에만 서러워. 꾸준만 듣던 철부지에 겨우 스무 고개 넘어 기쁨도 잠시 어머 보니까 웬 청춘이래. 지은아 오빠는 말야 지금 막 서른인데 나는 절대로 아니야. 근데 막 어른이 돼. 아직도 한참 멀었는데 너보다.